ไปล้างมือไหมคะ
เอาเส้นกิน กินเส้น กินเส้น กินเส้น
มีมาล้างแล้ว
มีไปล้างมาแล้ว กินเส้นค่ะ กินเส้น กินหนัง อ่านั่นแหละหนังไก่กินเลย
กินแต่หนังไก่
กินเลย อิ่มแล้วไม่อิ่มแล้ว อ่ะ
กินเลยกินเลยไม่ต้องแบ่ง
กินเส้นค่ะ กินเส้น เส้นเส้นอ่ะ เอาเลย
นี่มันกินหรือมัน กระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดเลย
อ้ำ กินเส้น กินเส้น
Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเริ่มต้นรายการด้วยการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม ก็จะมี เจ้าอันนี้ลงต่ออยู่แล้วนะเพราะว่าเราวิเคราะห์ว่าลงต่อนะครับ มี น่าดูโฮมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อย่าไปเล่นให้ไปรอนู่นแหละ ประมาณ เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด นะฮะ แล้วก็เซเป้ตรงนี้หลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจะลงต่อแบบยาวๆเลยนะครับ อาจจะไปเจอสัก หกสิบ ห้าสิบห้า แถวๆนี้นะครับ ถัดมาหุ้นติดสแกนของเราก็เริ่มจากออร่านะครับ ตำแหน่งของออร่าเนี่ยคือเขาเบรกและยืนได้ค่อนข้างดี ตรงนี้ดีมากนะครับ มีการเปิด gap สามารถวาง stop loss ที่แนว gap ได้เลยก็คือ สิบห้าจุดสี่ อัปเดตประมาณนี้ บี บี เค ไอ ตัวนี้สวยมากนะครับ อยากให้ติดตามดูต่อนะครับ วาง stop loss อ่ายังยังให้ใช้ที่เดิมนะ เพราะตรงนี้ผมมองเป็นจุดของการพักตัวนะครับ ก็ใช้ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองสี่ นะครับ แล้วก็ บี อี แปด นะครับ ใช้ที่เดิมเนาะ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ บี เค จี ไอ การพักตัวสวยทุกตัวนะครับ ใช้ stop loss ที่ สองจุดสองหก บี วี จี อ่ะ ตอนนี้พักมา สาม วันแล้วนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้ก็ได้ครับ สามจุดสองแปด หรือว่าจะใช้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ สองจุดแปดสอง อ่า เชษ ไม่แย่ไม่ดีนะครับ ออกกลางๆ ใช้ stop loss ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ M มัน มันนานเกินไปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันพักตัวนานเกินไปนะครับ ใช้ stop loss ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด อะไร ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าหลุดต้องคัดเลย ถัดมาคือ net อ่า อย่างนี้ระเบิดไปเลยนะครับ ตามดูต่อนะ เนี่ย มันจะพักตัวเพื่อขึ้นไปต่อ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ แล้วก็ เน็ตเบย์ โอ้โห โอ้ยืนได้แล้วนี่ นี่ไง ใช่ไหมต้านเดิมมัน สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้มันมาที่ สิบแปดจุดสองศูนย์ ตรงนี้ถือว่าเบรกเป็นที่เรียบร้อยใช้ stop loss ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ได้เลยเตรียมเปิดเกมใหม่นะครับ ที่แคปอ่ะอย่างนี้จบแล้วเลิกเล่นนะฮะ มันมีการปันผลด้วยแต่ผมบอกแล้วนะครับปันผลห้ามต่ำกว่าตรงนี้ครับ ห้าสิบสองบาทตอนนี้มันหลุดเป็นที่เรียบร้อยก็ปล่อยเข้าไปครับ ต่อด้วย Y อย่างนี้สวยเลยนะครับเปิด gap เหมือนกับตัว NetBay เลยเห็นไหมฮะเปิด gap ขึ้นมาก็ run ไปต่อได้ครับ stop loss เอาไว้ที่แนว gap เลยครับหกบาทถ้วน บี เอช โอ้ขึ้นไปเล่นแล้วนะฮะแต่โดนเคลียร์บนลงมาตรงนี้บอกได้เลยครับว่ามันอยากจะขึ้นครับ ตรงนี้ไม่ใช่การเปิด gap นะครับเพราะว่ามันไม่ถือว่าเป็นการยืนได้ก็วาง stop loss ที่เดิมครับสองร้อยหกสิบสี่บาท ยง สวยงามครับตรงนี้ไม่ใช่การเปิด gap เหมือนกันนะฮะใช้ stop loss ที่ หนึ่งจุดสี่แปด ที โอ เอ อ่ะ พักตัวได้นะก็โอเคไม่ได้สวยมากครับ วาง stop loss ที่สิบเก้า แล้วก็ตัวสุดท้ายพินนะครับก็เรื่อยๆของเขานะ stop loss อยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ ถัดมาด้วยการอัปเดตตลาดนะครับ บอกว่าต้องยืนเท่าไหร่นะ หนึ่งสี่สามศูนย์ใช่ไหมเขาไปปิดที่หนึ่งสี่สองสี่ถามว่าทั้งวันเนี่ยมันถึงไหมทั้งวันจริงๆมันก็ถึงนะที่หนึ่งสี่สามสามแต่เขายืนไม่ได้ โอ้โห บอกได้เลยว่ามีโอกาสนะครับ มันออกข้างนานเกินไปคือประเด็นแรกคือมันออกข้างนานเกินไปครับประเด็นที่สองคือมันยืนในตำแหน่งที่ ที่ควรจะยืนไม่ได้ เออ ตรงนี้มีโอกาสเกิดการซึมได้นะเพราะฉะนั้นอยากให้ระมัดระวังกันนิดนึง Position ใน ที เอฟ เอ ยังไม่ต้องเปิดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดดัชนีมันหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด ไม่ควรหลุดเลยนะ หนึ่งสี่สองศูนย์ ถ้าหลุดนานหลุดเป็นวันอย่างเงี้ย ให้ตัดใจแล้วก็เดี๋ยวไปรอเล่นรอบถัดไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว เอส ห้าสิบ เนี่ย การหลุดลงมาในตำแหน่ง แปดเก้าเจ็ด นะฮะ แปดเก้าเจ็ด เตรียม short นะครับเตรียม sell ไว้ได้เลยโอเคอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตหุ้นกันต่อเนาะ ของวันที่ สิบหก ผมเขียนวันผมเขียนตัวเลขผิดนะครับ ตัวแรกผมจะเตือนนิดนึงนะครับไม่ใช่ไม่สวยนะ นี่อันเนี้ยใช้ได้นะครับแต่ว่า ขอเตือนว่าอย่าไปเล่น ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าราคาต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เค พี ต้อง จบเกมทันทีโอเคไหม ต่อมาตัว ที เอ ซี ซี อันนี้เกิด A shape เรียบร้อยแล้วจบเกมนะครับ ต้องไปรอรอบใหม่ เดานะว่ารอบใหม่จะเกิดที่ สี่จุดห้าศูนย์ อันนี้อันนี้เดานะฮะเดา ก็เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดมีการดึงเกิด V shape ก็ ก็ ตรงไหนก็คือตรงนั้นนะฮะ ต่อด้วยตัว เอ็กซ์ โอ นี่พัก พักนานเกินไปครับ ทรงเนี่ยไม่ได้เสียครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นมองลงต่อนะครับ แล้วก็ยังไม่ควรเล่นนะฮะ stop loss ตรงนี้ ใช้ที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ไปเลยนะครับ คิดว่าถ้ายังซึมแบบนี้อยู่ มีโอกาสหลุด ยี่สิบสองจุดแปด ได้เลย ต้องระวังนะครับ ถัดมาเป็นชุดหุ้นสวยทั้งหมด เริ่มต้นด้วย บี วาย ดี บี วาย ดี ยืนใน Time Frame Day เนี่ยถือว่าดูดีมากๆ Volume Support ดีมากๆนะครับ Time Frame ห้า ทีเนี่ยให้ใช้ Stop Loss ที่ หนึ่งจุดสามสอง ให้ run ใน Time Frame ห้า ทีนะครับ ถ้าเพื่อนไป run ใน Time Frame Day เนี่ยเพื่อนๆจะได้ Stop Loss ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่ง มันลึกลึกแบบลึกมากนะ มันอาจจะไม่คุ้ม แล้วถ้าเกิดวันนี้นะครับ ยังสามารถพักตัวได้ดีเนี่ย มันจะเล่นในระยะสั้นได้ แล้วมันก็จะ run กันสั้นๆ ทำกำไรกันสั้นๆได้นะครับ บี วาย ดี แล้วก็ เอ เอส ตัวนี้ก็ทำกำไรแบบสั้นๆได้ สั้นๆของ เอ เอส จะชัดเจนนะครับ ระยะเวลา สามถึงห้า วัน แนวต้านก็ไม่น่าจะเกิน สี่จุดห้าสี่ นะครับ Stop Loss วางไว้ที่ สามจุดแปดหก แต่ถ้าวันนี้นะครับ นะ ถ้าวันนี้นะ ตำแหน่งเกิดแท่งแดงนะครับ ตรงไหนก็ก็ช่างนะครับ ถ้าเกิดแท่งแดงไม่เล่นนะฮะ ต้องเป็นแท่งเขียวเท่านั้น ต่อด้วยตัว Depend Depend ก็ต้องย่อยเป็น time frame ห้า ทีอีกแล้วนะครับ ใช้ stop loss ที่ สองจุดหนึ่งแปด ถ้าหลุด ก็ cut ทิ้งครับ แต่ผมคิดว่าไม่หลุดแน่นอนนะ น่าจะลากกันต่อ ตอนนี้ก็น่าจะสนุกครับ เล่นระยะสั้นๆ run กันสั้นๆได้ครับ ถัดมาคือ เค ซี จี ตัวนี้ไม่สวยนะครับ แต่เอามาเป็นหุ้นติดสแกนเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันสังเกตครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้สามารถเล่นได้ครับ ตรงนี้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า ถ้าเขาสามารถทำแท่งเขียว ในตำแหน่งนี้ได้ครับ เกิดอย่างนี้นะฮะ ปิดแท่งเขียวนะครับ ตรงนี้ซื้อได้ครับ ถ้าไม่ปิด ก็ก็ปล่อยมันไปครับ ไม่ต้องเข้าไปเล่น ถัดมาคือมากุโระนะครับ มากุโระนี่กลับตัวขึ้นย่อยแล้วนะมีโอกาสขึ้นไป test สิบเก้า บาทได้เลย stop loss อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ ต่อด้วยโมชินะครับ โมชินี่ก็ขึ้นย่อยมาค่อนข้างดีนะครับ วาง stop loss ที่ สามสิบแปดจุดห้า ได้เลย ตัวนี้มีโอกาส run ไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แนวต้านที่ใกล้ที่สุดคิดว่า สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นี้ test แน่นอน ก็จะเบรกไม่เบรกเดี๋ยวไปรอรอดูกันอีกทีนึง ถัดมาก็คือสัก อันนี้ฝากดูนะฮะ มันเป็นการสะสมแปลกๆนะครับ อันนี้อันนี้ฝากดูหน่อยนะ stop loss อยู่ที่ ห้าจุดสอง ยังไม่มีจุดซื้อนะครับ แล้วก็ เอส เอ วี นี่ก็ฝากดู นะ ฝากดูเขาด้วยนะ ผมคิดว่า ไอ้ไอ้ที่มาฝากดูไม่ใช่มันจะลงนะ คือมันมีโอกาสที่จะขึ้นแบบกระชากขึ้นได้ต่อนะครับ อย่าง เอส เอ วี เนี่ย stop loss อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ยังไม่มีจุดซื้อนะครับ แต่ว่าฝากฝากดู สอง ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอออินทัชก็ฝากดูเขาด้วยนะครับ แต่อินทัชคิดว่า จุดซื้อจะมาแล้วนะครับ ตรงนี้วาง stop loss ที่ แปดสิบแปด นะครับ น่าจะเฉียดเฉียดร้อยนะ ตอนนี้ เก้าสิบเอ็ด ต่อด้วยไมโคร ไมโครเนี่ยคิดว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งเพราะเขาเคลียร์บนกันอยู่นะครับ แต่ลงมาก็มีการดึงกลับ ก็ดูแปลกดีนะ คิดว่าน่าจะเอาขึ้นนะครับ stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถ้าหลุดก็ cut ไม่ต้องถามนะครับ ส่วน พี เอ็ม นี่อยากให้กาดอกจันเอาไว้ เพราะมันมีพฤติกรรมที่แปลก พฤติกรรมที่แปลกในที่นี้คืออะไร ผมสังเกต พี เอ็ม มานานมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้มัน มันออกแบบ A shape V shape มาโดยตลอด ทีนี้รอบล่าสุดเนี่ย นะครับที่เขาไปทำฐานต่ำสุดคือประมาณ เจ็ด บาทเนาะสูงสุดก็คือประมาณแถวๆนี้แหละแปดบาทห้าสิบ แต่ว่ารอบที่เขาทำเนี่ยจุดสังเกตก็คือ low เนี่ย เนี่ยมันมีการขยับขึ้น โดยเฉพาะ low ล่าสุดมันชัดเจนมากครับ มันขยับขึ้นมามา มาครึ่งทางเลย เหตุผลก็คือ การจ่ายปันผลทุกครั้งเนี่ยโดยปกติจ่ายปุ๊บมันก็จะลงมากองข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาใหม่ทำนองนี้ แต่การจ่ายปันผลรอบล่าสุดดูนะครับ เหมือนได้ปันผลฟรีครับ เพราะว่าจ่ายปันผลเสร็จปุ๊บราคาก็ขึ้นกลับมาทันที ดูแปลกเนาะ ดูเหมือนกับว่า มีใครรู้อะไรบางอย่าง เออดูแปลกดี แล้วก็ตัวล่าสุดเลยเนี่ยมันสามารถ break high ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ stop loss ที่ขึ้นย่อยล่าสุดได้เลย ก็คือ แปดจุดหนึ่งห้า ถ้าหลุดขายทิ้งครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะมันน่าจะ test อย่างต่ำๆคือ เก้า บาท เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ พี เอ็ม แล้วก็ตัวซ้ายคือซิงเกอร์ไอ้ซิงเกอร์เนี่ยสามารถ run trend ได้ทุกวันเลยนะ อ่ะเช่น ตัวของวันนี้ใช้ stop loss ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ถ้าซิงเกอร์มันขยับขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เล่าเคสให้ฟัง สมมุติว่าเราคือวันนี้ นะครับ เราใช้ stop loss ที่ เก้า เก้าจุดสาม แล้วขยับขึ้น แล้วก็ใช้ stop loss ที่ เก้าจุดหก แล้วก็ขยับขึ้น แล้วก็ใช้ใช้ stop loss ที่ เก้าจุดสี่ แบบนี้นะครับ การ run trend ในลักษณะสั้นๆ แบบเนี้ยมีสอนแบบครอบคลุมนะ ในคอร์ส วี ไอ พี รุ่นที่ หก แต่ว่าตอนนี้ปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สมัครทันยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นวันนี้นะครับ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทจสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลหุ้น แบบเจาะลึกนะครับ สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง Money Hero ได้นะครับ มีค่าใช้จ่ายน้อยนิดนะฮะ เพียงเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้น คุณจะรับข้อมูลหุ้นทุกวันครับ ไม่ว่าคุณจะสมัครแบบ สามร้อย หรือ สี่ร้อยห้าสิบ จะได้รับข้อมูลหุ้นเหมือนกันทุกวันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมัครแบบการเรียนรู้เนี่ย ก็จะได้รับข้อมูลทั้งหมดด้านล่าง แล้วก็จะมีคอร์ส Elliott ให้เรียนด้วยนะครับ ก็น่าสนใจมาก อย่างการนับ wave ตัวชุดทองล่าสุด ที่ผมนับไปตอนนี้ก็ขึ้นกระชากมา โอ้โห ระเบิดระเบ้อแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองไปติดตามดูนะฮะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ตอบคำถามดูเนาะ บี วาย ดี เกือบติด selling แบบนี้น่าตามต่อไหม ก็สวยดีนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วเนาะ เห็นมี volume เข้ามาเยอะผิดปกติทุนที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก อ๋อ ก็อย่าเพิ่งขายครับ ให้แบ่งขายไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไปนะครับ ที เอ็น พี กับ อาร์ เอส พี เบรกและย่อทั้งคู่ยังน่าเข้าเก็บไหมครับ อ่ะ เรามาดูจังหวะนะครับ ที เอ็น พี ที เอ็น พี นี่พักลึกนะครับ เบรกเสร็จปุ๊บพักลึกนะครับ เขาเรียกว่าการเคลียร์บน ต้องรอดูครับ อันนี้ตอบไม่ได้ ต้องรอดูว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้จะยังคงอยู่ในโซนนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่แล้วหลุดลงมาเนี่ยฮะ หลุดลงมาตรงเนี้ย สามจุดสี่สี่ เนี่ยก็ไม่น่าเล่น จะกลับมาน่าเล่นใหม่ก็เมื่อเกิด price action ใหม่ แต่ตรงนี้ให้ลองดูนะครับว่ามีการพักตัวอยู่ในโซน สามจุดเจ็ด บวกหรือเปล่า สามจุดเจ็ดศูนย์ บวกนะครับ ถัดมาคือ อาร์ เอส พี อ๋อ เอ้ย อย่างนี้โอเคครับ อย่างนี้ไม่ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ผ่านการย่อมาแล้วเนาะ ตรงนี้เนาะ นี่ผ่านการย่อมาแล้ว แล้วก็ยืนอยู่ในตำแหน่งลักษณะอย่างนี้ได้ อ่ะ โอเคครับ ถ้าไม่ได้เกิดแท่งแดงดึงลงอย่างนี้นะ อันนี้สมมติเป็นสีแดงนะ สมมติเป็นแท่ง ถ้าเป็นแท่งแดงดึงลง อย่างนี้จะไม่น่าสนใจ แต่ถ้ายังพักตัวแล้วก็ดึงขึ้นได้ต่อ อันนี้โอเคนะครับ อย่างครับถามหุ้นสองตัว อันแรกมีนาที่นั่นในห้องสมาชิก ผมขายไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ห้า แต่ตอนนี้มันหล่นลงมานะครับ ถ้ามีสัญญาณเขียวแรกสามารถซื้อได้เลย ตั้งจุด stop loss ที่ฐานเขียวพอได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มีนา ถ้าเกิดเขียวแรก แบบนี้ใช่ไหมครับ สามารถซื้อได้ครับ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตำแหน่งต่ำสุดของเขียวแรกมันจะเกิดตรงไหน ถ้าสมมุตินะ ถ้ามันเกิดตรงนี้ เราต้องใช้ stop loss ด้านล่างนะครับ แต่ถ้ามันเกิดด้านล่าง เราต้องใช้ stop loss ที่ฐานเขียว แต่ถ้ามันเกิดทะลึ่งแบบนี้นะครับ ลึกต่ำอย่างนี้อย่าเล่นนะครับ ต่ำเกินไปครับ มัน มันไม่ใช่ A shape แน่ๆ มัน มันต้องมีความเป็น A shape ครับ มันต้องมี มัน มันต้องดึงฮะ มันต้องปิดเหนือ เหนือกว่าตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสามห้า ถ้าปิดเหนือไม่ได้ก็ไม่ ไม่น่าเล่นนะฮะ โอเค อีกตัว พี เอส ที ซี ติดอยู่นาน แปดสิบ กว่าตังค์ ส่งกลับตอนนี้กลับตัวแล้ว ซื้อถัวราคาปัจจุบันที่ ห้าสิบ โอ้โห อ่ะ มาลองดูนะครับ เอ้ย ส่งมาดีครับ ถือว่าดูดีเลย แต่เผอิญว่าต้นทุนเรามัน แปดสิบ กว่านะครับ ไม่น่าถัว ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าถัวนะครับ รอให้มันกระชากคืนขึ้นมาดีกว่าครับ แบ่งขายไปเรื่อยๆครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงทุนครับ แต่ไม่น่าถัวนะ เพราะอะไร เพราะมีโอกาสที่ถัวเสร็จแล้ว มัน ถ้าเกิดมันไม่ไปต่อล่ะ แล้วมัน มันดึงเชง มันดึงออกข้าง ทำไงอะ ถ้าเกิดเป็นคนที่มีเงินไม่จำกัด สามารถเสกเงินได้ ถัวได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปที่มีวงเงินจำกัดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอากระสุนของคุณไปมองหุ้นตัวอื่นดีกว่า แนวโน้ม เอ ยู ซี ที โซนนี้สะสมได้ไหมอ่านี่ดูนะ เอ ยู ซี ที โซนนี้เป็นโซนสะสมได้ไหม ก้ำกึ่งใช้คำนี้เลยกันก้ำกึ่ง คือมันยังไม่เกิด price action การกลับตัวครับมันอย่างน้อยๆต้องเกิดเป็น V shape ครับแบบนี้ครับ นี่อย่างนี้ซึ่งมันยังไม่เกิด และอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า ถ้ารอนะมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้โซนที่มันต่ำลงต้นทุนก็จะถูกลงก็จะมีความเซฟมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ไม่รู้ว่ามันอาจจะทะลึ่งเกิด V shape ตรงนี้ก็ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ ไบโอเทคเรียกว่าใบพัดได้ไหมไม่ไม่ได้ครับไม่ไม่มีเนื้อเทียนเลยนะ เขาเรียกว่า โดจินะครับ ขอแนวโน้ม เอ เอส อ๋ออันนี้เล่าไปแล้วนะครับอยากขายแถวๆ สี่จุดห้า คำถามคืออยากขาย สี่จุดห้า เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ ที ซี ซี หลุดใช่ครับมันส่งไม่สวยแล้วต้องไปรอรอดูใหม่นะครับ เอส เอ วี โอ้นี่ตามตามที่ติดสแกนเลยนะครับทรงแบบนี้รับได้ไหม stop loss ควรที่จะไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่าก็ เอส เอ วี stop loss ใช่เลยนะครับเป๊ะเลย มีนายังมีลุ้นไปต่ออีกนะมีนาไม่น่าลุ้นครับจนกว่าจะเกิดแท่งเขียวอย่างที่พี่คนก่อนหน้านี้ว่านะครับ จะมีข้อ ซี พี ดับเบิลยู เสียงจึ้งมากค่ะ มี สองสองคืออะไรเสียงสองนะฮะ ขอบคุณแผนมากๆละเอียดมากแม่ซินเน็ก ทรงกราฟเป็นไงบ้างครับซินเน็กโอ้ ไม่สวยครับตอนนี้เป็น A shape เรียบร้อยต้องต้องรอดูไปก่อนครับแต่ถ้าถามว่าขึ้น ทั้งชุดเนี่ยใช่ไหมครับมันเป็นมันเป็นขาขึ้นแล้วครับเพียงแต่ว่าตรงตำแหน่งนี้ควรจะหนีไปก่อนครับต้องรอให้เกิด A shape ให้เกิดเขียวแรกหรือเกิด price action อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะมีพี่คนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับพี่ก็บอกว่าเขาสมัครสมาชิกอยู่จ่ายเงินไปแล้วแต่ทำไมดูไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดเป็นสมาชิกอะครับตัวหลังหลังชื่อเราอะครับ มันจะต้องมีเครื่องหมายอย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยต้องมีเครื่องหมายแบบนี้อย่างนี้คือสมาชิกครับแล้วก็มันจะบอก จำนวนเดือนที่อยู่กับเราด้วยครับนี่สิบเอ็ดเดือนสามเดือนแบบนี้นะครับแต่ชื่อพี่คนนี้เขาไม่มีครับ แล้ว ผมก็ได้ตอบเข้าไปนะครับว่าเฮ้ยพี่มีหลาย user หรือเปล่า ซึ่งมีหลาย user จริงๆครับเห็นไหมครับคือหลายคนจะจะมี มีรูปเดียวกันแหละแต่อยู่ในหลายหลาย user เห็นไหมครับเนี่ยฮะชื่อก็ไม่เหมือนกันตอนนี้มีน่าจะมีนามสกุลต่อด้วยแต่ตอนนี้เป็นชื่อเฉยจะเป็น Gmail คนละ user นะครับ อย่างนี้จะจะดูไม่ได้นะ user นี้จะดูไม่ได้จะดูดูได้แค่ user นี้ user เดียว แต่ user เดียวเนี่ยคุณเอาไป login ในแปดสิบเครื่องก็ได้นะคือจะดูกี่เครื่องก็ได้ ก็จ่ายแค่ทีเดียวนะครับไม่ได้เหมือน Netflix นะ Netflix มันต้องในบ้านเดียวกันใช่ไหมอันนี้จะกี่อุปกรณ์ก็ได้แต่ว่า Gmail เดียวกันเนี่ยมันดูได้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่าต้องสลับอีเมล ก็ตามนั้นแล้วคุณพี่เนี่ยก็อยู่กับเรามานานมากเลยนะหนึ่งปีสามเดือนนะครับ อาร์ ซี แอล ตอนนี้ทำฐานอยู่หรือเปล่า มองแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าฐานไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าสังเกตดูดีๆนะ โลมันต่ำลง เห็นไหมการพักตัวไม่ไม่ควรเกิดอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดอย่างอย่างเนี้ยเห็นไหมฮะ พี เอ็ม เนี่ยคือโลมันสูงขึ้นนะฮะมันควรจะเป็นอย่างนี้ครับ โลสูงขึ้นและในตัวขึ้นย่อยอะโลมันก็สูงขึ้นตลอด แต่ถ้าโลต่ำลงเนี่ยก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับ แสดงว่าแรงขายเนี่ยมันยังมากอยู่ วิเคราะห์เคคาให้หน่อย สวยสวยเลย นะครับ volume อาจจะไม่ได้มากอะไร ก็เบาๆมือไว้นะ stop loss ใช้ที่ตรงนี้ได้เลยครับ สี่จุดเจ็ดแปด มีโอกาส test ห้าบาทนะครับทำกำไรแรกอยู่ที่ห้าบาทได้เลยครับอ่ะ สำหรับในวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย